เวฟ125เครื่องมีทำอะไรมาบ้าง
553ครับ
53
53แกไม่ตรงเป๊กครับ
ยังไม่ตรงเป๊กชื่อยังเนี่ย
เวฟครับ เวฟแก๊ส
ชื่อ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาแม็กเอ็มซิ่ง นี้จะพามาจับ GPS อีกคันหนึ่งเป็นเวฟ125ตัวไหนเนี่ยตัวเก่าไว้เลย
ครับตัวน่าจะตัวเก่านะครับ
เครื่องมีทำอะไรมาบ้างเครื่อง
ประมาณ553ครับ
53
53แคมไม่ตรงเป๊กครับ
ยังไม่ตรงเป๊กคืออย่างวะ
แคมแบบไหนก็รู้อะ
อ๋อไม่ตรงสเต็ป
ครับผม
มีอะไรก็มีอย่างเนี่ยมีอย่างอีก
คาโบแดดนะครับ
คาบูแดด
ครับ
ขาดมืออาคารวันมันขาดมือหางนี่
คัดเดิม
มีอย่างอีกเครื่อง มีกว่า
ก็นี่ครับ
ไหนนี่ใครจะขับเนี่ย
ผมเอง
ขับเองไงชื่อยังเนี่ย
เวฟครับเวฟแก๊ส
ชื่อ <laughs> เว็บแคส
เฟซบุ๊กสิทธิพรเอ้ยสิทธิพรเฉยๆครับ
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย เดี๋ยวมาลองขับดู ระยะทางประมาณกี่โลวะเนี่ย จากโลเนี่ยไปเนี่ย
ประมาณสัก3 โลเลย
ถึงเหรอ3 โลเหรอหอดปูนเหรอ
แต่ทางตรงไปเลยเด้
ปัง
เออผมเต็มรถจนไหนผมเลยผ่อน ไปรู
ไป
จับตีนบอกเลย
ดู GPS 110วะพอกันนี่วะ110
ไอ้มันออกก็ออกว่ะ เสียออกว่ะดิ
ร่องอะไรตัวนี้กับ110พันหนึ่ง